สวัสดีครับผมคนค้นบ้านวันนี้เพื่อนผมไปคุยเรื่องสัญญากับลูกค้าก็แอบมาดูนะฮะว่าหน้างานเราทำไปถึงไหนแล้วจริงๆในซอยนี้แอบแคบนิดนึงนะครับซึ่งตอนแรกมีประเด็นเรื่องแบบเฮ้ยรถคอนกรีตมันจะเข้าได้ไหมนะฮะแต่สุดท้ายเราเคลียร์ประเด็นไปเรียบร้อยเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในนะฮะว่างานไปถึงไหนแล้วแต่จริงๆมันก็เพิ่งเริ่มเทในส่วนของคอนกรีตแหละต้องบอกว่า มันแคบนิดนึงนะครับด้วยพื้นที่ที่จำกัดด้วยนะฮะแล้วก็ตัวแคมป์คนงานเนี่ยเพื่อช่วยแบบลูกค้า save cost เนี่ยก็ เราก็ให้พักในที่ดินเนาะมันก็พอมีที่ที่มันพอจัดสรรได้แหละแต่อาจจะเสียค่าใช้จ่ายแค่ตอนแบบตอนปลายแล้วกันนะฮะก็คือเราพยายามอยู่ให้มันนานที่สุดนะครับแต่ว่าเอาจริงจะไม่เกี่ยวกับตัวบ้านเลยนะครับโอเคที่นี่ก็คือเราก็จะมีแบบมีการแบบ protect ในส่วนของรั้ว ชั่วคราวแล้วกันเนาะเพราะว่ามันมีติดบ้านข้างเคียงนะครับเนี่ยลองดูดิพอตั้งเครนมาปุ๊บ มีเงื่อนไขของเสาไฟดีนะสายไฟมันแบบเฉียงๆนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในกันนะครับที่นี่ก็ยังดีฮะที่แบบ โอเคพอมันเป็นทั้งรถปูนใหญ่เครนสามารถใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยเงื่อนไขของราคาเนี่ยมันก็อาจจะถูกลงเนาะบางที่มันแพงเพราะว่าเราไปใช้ในส่วนของปั๊มชูดอะไรเงี้ยแต่จริงๆถ้างานใหญ่อะใช้ปั๊มชูดคุ้มกว่าครับ แล้วก็ save มาตรฐานได้ค่อนข้างดีนะฮะ เดินยากนิดนึง เอาละฮะตอนนี้อยู่ ด้านในแล้วครับก็เป็นการเท footing นะครับจริงๆต้องบอกว่าด้วยบ้านหลังนี้เนี่ยด้านหลังมันจะเป็นคลองนะฮะดังนั้นมันจะมีน้ำใต้ดินที่ค่อนข้างต่ำ ดังนั้นเวลาเราเทคอนกรีตนะครับสิ่งที่เราทำได้ก็คือพอเทเสร็จปุ๊บพยายามให้คอนกรีตแบบ ไปให้มันเต็มข้างล่างให้เร็วนะครับเพราะว่าเราปล่อยดินไว้สักพักนึงมันจะมีน้ำไหลเข้ามาเลยนะครับดังนั้นคอนกรีตที่ผมเลือกใช้ครั้งนี้ก็จะเป็นแบบผสมในส่วนของกันซึมเข้าไปด้วยนะฮะ เพราะตอนนี้เทมาก็ใกล้เสร็จละแล้วเดี๋ยวตัวนี้ผมก็บอกทางทีมแล้วแหละว่าโอเคให้มีตอหม้อขึ้นมานะครับ โอเคเขาก็เทไปเกือบหมดแล้วเดี๋ยวเดินดูความเรียบร้อยกันนิดนึง เอาละเท่าที่ดูนะผมว่า ส่วนตัวมองว่าก็โอเคเลยนะครับเพราะจริงๆก็ในเรื่องของ ระยะหุ้มคอนกรีตอะไรก็เน้นนะครับแม้ในแบบมันไม่มีเพราะตัวนี้ต้องบอกว่าลูกค้าเขาก็ จ้างในการเขียนแบบออกมาเองแล้วกันเนาะผมแนะนำว่าถ้าเกิด ใครที่ทำงานฐานรากหรือพวกคานคอดินอะไรเงี้ย ถ้าแบบมี budget หน่อยนะครับเราเพิ่มงบในส่วนของคอนกรีต ที่แบบมันผสมกันซึมเข้าไปก็ได้ครับเพราะว่าส่วนที่มันสัมผัสดินเยอะๆเนี่ยต่อให้มันแบบกันซึมไม่ได้ 100% แต่มันก็กันเพื่อไม่ให้แบบเหล็กมันขึ้นสนิมแล้วกันนะผมก็ แชร์ได้ประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคด้านนั้นอ่ะจะเห็นไหมครับว่าจะมีในส่วนของแคมป์อยู่นะครับแล้วก็ด้านที่เราเห็นเขียวๆด้านหลังผมเนี่ยจะเป็นในส่วนของรั้วชั่วคราวนะ และอันนี้ก็จะมีคุณพ่อน่าจะเป็นคุณพ่อของลูกค้านะครับผมก็เพิ่งมาดูครั้งแรกเหมือนกัน เอาละฮะถือว่า ทำได้ค่อนข้างดีนะครับอันนี้คือผมทำอยู่แถวแถวบ้านแพ้วนะสมุทรสาครนะฮะ โอเคฝนก็จะตกนะครับแต่ไม่เป็นไรนะถ้าเกิดเราเทเสร็จปุ๊บปล่อยให้ฝนตกไปเลยฮะไม่มีผลอะไรโอเค EP นี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวปล่อยให้ช่างทำงานต่อก่อนแล้วกันเนาะ ประมาณนี้ครับ